สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญหลวงพ่อหอม อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ชื่อรุ่นว่าเหรียญว่างาคู่หรือหลายๆท่านเรียกรุ่นว่ามั่งมีสีสุขนะครับ เป็นเหรียญ ที่สวยออกแบบได้สวยงามนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่หลวงพ่อท่านได้ปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้ ก่อนท่านมรณภาพนะครับ รุ่นนี้ รูปแบบสวยนะครับ วิธีดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถามว่าดูยังไงดูไม่ยากครับ เห็นไหมฮะ เหรียญเขาจะมี ที่ผมชอบ บอกให้ฟังคือนี่ฮะเส้นจากการแกะบล็อกครับ หลายๆท่านเรียกว่าเส้นสายฝนนะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราให้ดู เห็นไหมครับมีทุกเหรียญนะครับ เหรียญด้านหน้ามีบล็อกเดี่ยวนะครับเห็นไหมฮะเส้นคมเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เบสิกเหรียญปั๊มครับไม่มีอะไรผิวต้องตึง เห็นไหมฮะเม็ดคมเม็ดกากากเนี่ยเม็ดกากเนี่ยฮะคมชัด เห็นไหมฮะ คมชัด ไอ เส้นตรงงาเห็นไหมฮะ เส้นขนแมวตรงงาเห็นไหมฮะ บอกกันเลยว่าเก๊เก๊ยากครับตัวนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เห็นรายละเอียดไหมครับ ร่องแขน ริ้วจีวรหลวงพ่อไหปลาร้าลึกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเส้นตามขอบ เส้นที่วิ่งตามขอบเห็นไหมฮะ เหมือนเส้นตรงงานะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ เห็นไหมฮะ สำคัญนะครับจุดตรงนี้ ลายบนขอบ เหรียญยุคปี10กว่าถึง20นะฮะมันจะมีปิ้น รอบเหรียญเลยนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้สิงสวยมากนะครับสิง บุญรอดเลยเขาเรียกสิงหลายๆท่านเรียกสิงบุญรอดก็สิงเบียร์สิงนะฮะ ค่อนข้างเป็นสิ่งที่สวยนะครับ หลวงพ่อหอมมีไม่กี่รุ่นนะครับ ที่มีสิงห์ โดยเฉพาะเหรียญในวัดรู้สึกว่าจะมีแค่ เหรียญปี17คือเหรียญเสมาหลังสิงห์ กับเหรียญนี้นะครับ ที่เหลือที่มีสิงห์จะเป็นเหรียญนอกวัดหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะลายสิงห์ ลายสิงห์คมเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะคม เห็นไหมฮะจะมีรอยขยื่น แบบไม่ขยื่นก็มีนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะหัวสิงตัวนี้ไม่ขยื่น อีกเหรียญนะครับ เห็นไหมฮะ หัวสิงขยื่น เกิดจากการปั๊มครับไม่มีอะไรครับปั๊มขยื่นนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ตรงบริเวณเนี้ย จะเป็นเม็ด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  เป็นผดขึ้น นี่เกิดจากการปั๊มนะครับของเก๊ทำไม่ได้นะครับพวกเนี้ย เป็นปิ้นธรรมชาติเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะการปิ้น ดูเหรียญอื่นบ้างนะฮะ ดูการปิ้นนะครับ เห็นไหมฮะปิ้นเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะต้องปิ้นอย่างนี้นะครับ ดูอีกเหรียญนะครับ เห็นไหมครับปิ้นหมดนะครับ ปิ้นเห็นไหมฮะปิ้นขอบ ปิ้นขอบ ตรงนี้เป็นผดผื่นนะฮะ พวกนี้เกิดจากการแกะบล็อกนะครับพวกนี้ ครับดูไม่ยากนะครับ ทีนี้มาดูตัวตัดกันบ้างนะครับ ตัวตัดพระแท้ อาจจะมีหลายตัวตัดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวตัดเดียวกันดูนะฮะแต่ตัวตัดยุคปี10กว่าถึงยุคปี20นะฮะจะคล้ายๆกันนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นลายตัดไหมครับ เห็นลายตัดไหมครับ เห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะตัดแล้วฉีกนะฮะ เป็นเม็ดทรายเห็นไหมครับ เนี่ยเหรียญแท้ยุคปี10กว่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ดูห่วงที่รีดจะเบอร์เดียวกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมาดูอีกด้านนึงฮะ เห็นไหมฮะเห็นลายไหมฮะ เห็นตัวตัดไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม ตัวตัดเดียวกันนะฮะมันจะลายเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะตัดฉีก แล้วเป็นลักษณะคล้ายเม็ดทรายก็ตัดแล้วฉีก จะไม่ค่อยเท่ากันนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ดูง่ายครับเหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญนิยมอีกรุ่นของหลวงพ่อนะครับเห็นไหมฮะเส้นขนแมวเห็นไหมครับ ต้องคมเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เล่นไม่ยากครับรุ่นนี้ โอเคแนะนำแค่นี้ครับวันนี้ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ